อ่ะตอนนี้นะครับ แปดโมงห้าสิบเจ็ดนาที ซึ่งตอนนี้เนี่ย <coughs> เปิดดูหน้านาฬิกาเทียบนะครับ แต่ละหน้าพวกนี้คือผมทำ ผมอยู่ในหน้านี้หมดแล้วนะ ผมเข้ามาหน้านี้หมดแล้วนะครับ ก็คือคลิกไปคลิกเดียวจะได้ใบจองเลย นะครับ อ่ะ แปดโมงห้าสิบเจ็ด เอาแล้วเหรอ <laughs> อ่ะ นะครับ ดูเวลาเทียบเวลามาตรฐานนะครับ ประมาณ แปดโมงห้าสิบเก้า ก็จะไล่ เอฟ ห้า กันแล้วนะครับ นะ ตอนนี้เครื่องก็หน่วงๆแล้วแหละ เพราะตัวนี้จะหมุนหมุนติ้วติ้วกันแล้วนะครับ อ่า Database Error นะครับ ทีนี้ผมจะไล่จากเบราว์เซอร์ด้านล่างนี้ไล่ไปทีละตัวเลย ซึ่งก็ ทำเตรียมทำจองไว้หมดแล้วนะครับ ของคุณไก่เนาะ ผมจะเลือกไอ้นี่ไว้เลย เข้าไว้ก่อนเลย ถึงเวลาผมจะไม่มากดปุ่มตัวนี้นะ <coughs> ผมจะกด เอฟ ห้า อย่างเดียว นะครับ ตอนนี้กี่โมงละ ห้าสิบแปด แล้ว แปดโมงห้าสิบแปด นะครับ ก็รอ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า วินาที ก็จะนับถอยหลังเลยนะครับ ตอนนี้ผมทดลอง เอฟ ห้า อ่า มันก็หมุนแล้วแหละ เพราะว่ามีคนเข้าเยอะนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ล็อก มันยังไม่สามารถจองได้นะครับ เนี่ย โอเค รอเตรียม มีของใคร คือพวกนี้ผมเซตไว้หมดแล้วนะ เข้ามาที่เบราว์เซอร์ มือขวาผมจะจับเมาส์อย่างเดียว เล็บเมาส์เลือก เลือกเบราว์เซอร์ เลือกหน้า ส่วนมือซ้ายผมจะอยู่ที่ เอฟ ห้า นะครับ ไปอยู่หน้าไหน เอฟ ห้า ได้เลยนะครับ สังเกตที่มันจะหมุนติ้วๆไปนะครับ ปล่อยมันหมุนไปนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาเข้านะ ห้าสิบเก้า สักประมาณ ห้าสิบเก้า ห้าสิบห้า วินาที นับถอยหลัง ตื่นเต้นนะครับ ผมว่าท้าทายดี สนุกดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ของใครหน้าไหนบ้างก็คือจะจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้เลย เพราะหลายคน แล้วแต่แต่ละเบราว์เซอร์มันก็ไม่สามารถที่จะระบุ ว่าใช้เบราว์เซอร์นี้ชื่อนี้ชื่อนี้ได้ เอ้า ได้แล้วนะครับ โอเค เลือกแต่ละเบราว์เซอร์เลยครับ เมื่อกี้ลืมนับถอยหลังเลย นะครับ โอเค ตัวนี้ไม่ ตัวนี้ของใคร ของใครก็ไม่รู้อะแต่ผมเข้าล็อกอินไม่หมดแล้ว นี่ ที่เบราว์เซอร์มันจะหมุนติ้วติ้วกันอยู่อย่างนั้นนะครับ ปล่อยมันหมุนไปนะครับ อ่า ตัวนี้ของใครก็ไม่รู้ เจอ error อะไรช่างมัน เดี๋ยวมาไล่กดใหม่นะครับ นี่มาไล่เริ่มต้น ได้ไหม ยังหมุนอยู่เลย ยังหมุนอยู่เลย นะครับ เราก็มาไล่เช็คดูว่าของใครยังหมุนอยู่ นี่ยังหมุนอยู่ ยังหมุนอยู่ ตัวนี้ไม่ อ่ะ อันนี้ของใคร กดแล้วไม่ไปอ่ะ error ตัวนี้ของใคร ตัวนี้ไม่มี อ่ะ โอเค ท่านสมัครสอบหลักสูตรนี้แล้ว ของวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ ของใครไม่รู้ ก็ refresh ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันยังยังไม่ได้ อย่างตัวเนี้ยได้แล้วนะครับ ตัวเนี้ยได้แล้ว แต่วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ เพราะผมทำสลับกันอยู่ ตัวนี้บอกว่าสมัครไปแล้ว วันที่เท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าตอนเนี้ย สมัครไปก่อน refresh ไปก่อน เพราะว่ามันยังไม่เห็นใบจอง ตัวนี้เบราว์เซอร์ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังไม่ขึ้น ได้ไหมเนี่ย อ่ะ ยังหมุนอยู่เลย ยังหมุนอยู่ ของวันไหนก็ไม่รู้ ของใครบ้าง เครื่องหน่วง สมัครสอบหลักสูตรนี้แล้ว สมัครสอบหลักสูตรนี้แล้ว ของใครนะกี่วันก็ไม่รู้เนี่ย ไว้ต้องมาเช็คกันอีกทีหนึ่ง สมัครสอบแล้ว ยังไม่ได้สมัคร ตัวนี้ของใคร ของคุณศิรินาถสมัครแล้วได้มาวันหนึ่งแล้ว ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ได้ยังเนี่ย ยังไม่ได้ใส่เข้าไปใหม่ครับ เอฟ ห้า ใหม่ ของคุณแหลบุษรา บุษราเลือกวันที่แปดวันเดียวมั้ง เอฟ ห้า แล้วไม่ไป <laughs> ก็ไปไล่ตรวจนะครับ โอเค ตัวนี้ได้แล้ววันที่ สอง บอกยังไม่สามารถสมัครได้ เป็นของวันไหนเนี่ย วันที่สองวันที่แปด โอเค ได้ครบ <coughs> ของคุณอะไรนี่ของใครเนี่ย อันนี้ของใครดูชื่อก่อน ดูชื่อ ชื่ออยู่ไหน ชื่อของคุณสุชานันท์คุณไก่เนาะ โอเค ได้มาหนึ่งวัน วันนี้ ตัวนี้น่าจะได้ไปแล้ว ปิดไปเลย ได้มาสองวันแล้ว วันนี้ก็คือวันที่สามใครบางวันนี้งง งงละ <laughs> งง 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 วันที่สามยังไม่ได้ นี่อะไรโคม เบบ คนนี้เขาจองสีหน้านี้จองไหน วันที่เก้า รอบบ่าย สมัครสอบไปแล้ว โอเค จบไป โอเปร่านี้ของใครอะ เดี๋ยวนะ งง เมา เออ ยังไม่ได้ คนที่ยังไม่ได้ ใครวะ อุสลา อุสลานี่จองรอบไหนอะ จำไม่ได้ อุสลาจองรอบไหน อุสลา วันที่แปดเดือนสองรอบเดียว โอเค ได้แล้วของอุสลานะครับ น่าจะได้ครบแล้วมั้งเนี่ย ครบไหม สอง สาม สมัครสอบกระสุนนี้แล้ว คนนี้ของใครอ่ะ จำไม่ได้ของคุณสุปิชา สุปิชานี่วันไหน สองกับแปด ได้สองได้แปดโอเคจบ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว วันนี้ของใคร สุชานันท์หนึ่งสองสาม หนึ่งสองแปดโอเคคุณไก่ได้ครบแล้วจบ คนนี้ไม่สอบ คนนี้ชื่อชื่อสิรินาสิรินานี่ สิรินานี่ที่ไหนอุบลเหรอวันเดียว เอาแค่วันเดียวได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวนะ นี่มันเบาตัวไหนวันนี้อ๋อ ตัวนี้ของใครอ่ะบุษลา บุษลานี่วันที่แปดวันเดียว นะ บุษลานี่วันที่แปดวันเดียว ใช่ไหม วันที่แปดวันเดียว วันที่บุษลาวันที่แปดวันเดียวได้แล้ว รอบเช้า เช้าหรือบ่าย อ๋อธรรมศาสตร์มีรอบเดียวโอเค จบครบแล้วนะครับ